ช่องของพี่ก๊อฟนะครับได้รับการสนับสนุนจาก PowerPay นะครับ Powerful Payment นะครับเป็นบริการรับเติมเงินเกมมือถือนะจะช่วยให้น้องๆเนี่ยประหยัดเงินได้ถึง 15-20% เลยนะสามารถเติมได้ทุกเกมเลยนะครับโดยเฉพาะเกม AzurLane และก็เกม Food Fantasy ที่ช่องพี่ทำนะแล้วก็ค่ายนี้เขาสร้างชื่อเสียงมาดีมากนะครับแล้วก็เปิดบริการมานานกว่า 3 ปีแล้วนะครับวิธีใช้บริการนะครับสามารถใช้ QR code ที่เห็นอยู่นี้ได้นะครับหรือจะติดต่อไปที่ 2 ช่องทางหลักนี้ก็ได้นะครับ Facebook หรือว่า Line ก็ได้นะใช้บริการกับค่ายนี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนพี่ไปในตัวเหมือนกันนะครับ
巡洋海軍空母龍女です。
สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับตอนนี้เราอยู่กับเกม AzurLane นะครับวันนี้จะเป็นข้อมูล patch นะมาช้าไป1วันนะครับโทษทีนะกิจกรรมที่ใหญ่ๆของ patch นี้เลยก็คือการกลับมาของริวโจนะครับเรือบรรทุกเครื่องบินเบาของญี่ปุ่นนะครับเป็นกิจกรรมง่ายๆนะสะสมแต้มแค่10,000แต้มเท่านั้นนะครับโดยการไปลงด่านพิเศษของน้องนะครับมีทั้งด่าน SP1 2 3 พี่แนะนำให้ลงด่าน SP3 นะครับเพราะว่าได้ถึง200แต้มนะครับถ้าทำตามเงื่อนไขนะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับน้องจะอยู่ในตู้ Special Build ด้วยแต่พี่เตือนไว้ก่อนนะครับโอกาสได้ 1.4% นะครับย้ำ 1.4% นะครับโอกาสมันยากมากนะครับ 1.4% นะถ้าเราเล่นเกมนี้มาจนชินแล้วน้องจะรู้นะว่าขนาด 2.5% มันยังได้ยากเลยนะครับดังนั้นระยะเวลาของกิจกรรมเนี่ยทั้งหมดประมาณ 12-13 วันน่ะหมดวันที่ 25 มีนานะครับเวลามันนานมากนะน้องสะสมแต้มจากกิจกรรมนะลงแค่วันละ5รอบเท่านั้นเองนะก็ได้วันละ 1,000 ใช่ไหม10 วันก็ได้ 10,000 แล้วนะครับอันนี้คือแบบชิวๆเลยนะ กิจกรรมแบบนี้อ่ะทุกครั้งเลยนะถ้ามันมีให้เลือก2ช่องทางระหว่างฟาร์มกับกาชานะไปฟาร์มเอานะครับกาชานี่บาดเจ็บล้มตายแน่นอนถ้าไปหากันตรงนั้นน่ะ
絶望がお前たちのゴールだ。
อันนี้เป็นข้อมูลรวมของน้องริวโจนะก็มาดูกันก่อนแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วถ้าหาไม่ได้จริงๆเนี่ยจะเปิดกาชาดีไหมก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับน้องริวโจเนี่ยเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินเบาของญี่ปุ่นนะครับมันก็จะมี fighter torpedo bomber แล้วก็ anti-air gun นะ fighter เนี่ยมี3เครื่องแสดงผล 130% นะครับแล้วก็ torpedo bomber เนี่ยมี3เครื่องนะครับแสดงผล 145% นะครับ เวลาสร้างของน้องก็คือ2ชั่วโมง22นาทีนะครับคือถ้าไปเปิดในตู้กาชาถ้าเจอเวลานี้ก็แสดงว่าใช่แล้วนะเพราะเวลาแบบนี้มีแค่ลำเดียวนะครับ ค่า status ก็ประมาณเรือบรรทุกเครื่องบินเบาทั่วไปนะครับ แต่สำหรับริวโจเนี่ย HP 3,657 นี้จริงๆก็ถือว่าน้อยนะ แต่ก็น้อยไปไม่มากนะครับ มีค่าต่อต้านเรือน้ำเพราะว่าเรือบรรทุกเครื่องบินเบาสามารถติดเครื่องบินต่อต้านเรือน้ำได้นะครับ ค่า Anti Air 219 ถือว่าโอเคนะเกราะ medium ปกตินะครับ ค่าโจมตีทางอากาศนะครับ 308 ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับ speed 28 นะครับ ค่า reload 156 ถือว่าใช้ได้นะเร็วเลยนะครับ แล้วก็ค่าหลบหลีก 61 ใช้น้ำมัน 11 ปกตินะครับ แล้วก็น้องริวโจเนี่ยถือว่าเป็นเรือที่มี skill เยอะนะ แล้วก็ skill ถือว่าอยู่ในระดับพอใช้ได้และเสียดายนิดนึงมันเป็น skill สีแดงทั้ง 2 อันเลยนะครับ ดังนั้นสมุดสีแดงก็จะเปลืองนิดนึงถ้าจะมาอัพนะครับ skill แรกเนี่ยเมื่อใช้ Air Strike มีโอกาส 70%นะครับที่จะ buff เพิ่มพลังโจมตีทางอากาศให้กับตนเอง 15% นะครับ แล้วก็เรือบรรทุกเครื่องบินเบาทั้งหมดในกองเนี่ยจะได้รับ buff เพิ่มค่า reload 15% นะครับ ยังมีอีกนะ และจะลดความเสียหายที่เรือบรรทุกเครื่องบินทั้งหมดนะ ได้รับลง 15%นาน 8 วินาทีนะครับ ถือว่า skill เดียวเนี่ยของแถมเยอะแยะไปหมดนะครับ แต่อันนี้แอบแปลกใจนะ มันเป็น skill buff นะครับ มีทั้ง 2 ส่วนเลยนะ buff เพิ่มโจมตี buff เพิ่ม reload buff เพิ่มป้องกันทำไมเป็น skill สีแดง มันควรจะไม่ฟ้าก็เหลืองอะพี่ว่าถ้าเป็นฟ้ากับเหลืองนี่มันจะอัพได้สบายใจมากขึ้นนะครับ อ่ะมาดู skill ที่ 2 แล้วกัน 5 วินาทีหลังจากริวโจนะครับใช้ Air Strike ไปแล้วเนี่ยจะส่งฝูงบินทิ้งระเบิดตามไปด้วยนะครับ อันนี้พี่อัพไปประมาณเลเวล 6 อ่ะ มันปล่อยไป 3 เครื่องนะ ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็แสดงผลเพียงแค่ 2 ครั้งต่อ 1 การต่อสู้เท่านั้น ดังนั้น 2 Air Strike แรกเนี่ยก็จะมีเครื่องบินแถมๆไปด้วยหลังจากนั้น 5 วินาทีนะครับ ถือว่าเป็น skill ที่ดีนะ เพราะว่ามันไม่ต้องสุ่มอ่ะ 100%เลยนะครับ มันคล้ายๆกับว่าจริงๆแล้วน้องน้องมีเครื่องบินครบนะ fighter 3 torpedo bomber 3 แล้วก็มี dive bomber อีก 3 ที่มาจาก skill นี้นะครับ แล้วก็ของแถมก็เป็นปืน anti-air กันนั่นแหละที่ติดไปกับน้องนะ จริงๆพี่ว่าน้องริวโจดีนะ ครบเครื่องดีอ่ะมันไม่ได้ว่าเก่งไปทางอะไรใดทางหนึ่งแต่ว่าในเรือลำเดียวมีอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะ ซึ่งไม่ได้ถือว่ามีข้อด้อยอะไรนะครับ ข้อด้อยคงจะเป็นเรื่อง HP ของน้องน้อยมั้ง ก็อาจจะจมง่ายไปสักนิดถ้าจะเอาไปด่านยากๆนะครับสำหรับตาราง tier แล้วอ่ะน้องริวโจเขาให้อยู่ที่ tier 4นะครับ tier 4ถือว่าเป็นเรือที่ใช้ได้ลำหนึ่งนะ ดังนั้นกิจกรรมนี้ยังไงก็เป็นเรือ limited อ่ะอาจจะไม่ได้เก่งเวอร์ซะทีเดียวอ่ะแต่ว่าเก็บไว้เถอะนะ อย่างน้อยหนึ่งก็น่ารักนะครับ <laughs> แล้วก็เรือที่มี buff เพิ่มค่า reload ให้กับเรือบรรทุกเครื่องบินในเกมมีไม่กี่ลำนะ นี่ถือว่าเป็นลำหนึ่งนะครับ ก็ถือว่ามี skill ที่มีความพิเศษอยู่ในตัวอยู่เหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงด่านกิจกรรมนะครับ ก็จะมี SP 1 2 3 ใช่ไหมพี่แนะนำอย่างหนึ่งก่อนนะครับ ควรทำ3ดาวของทุกด่านเลยนะ เพราะว่ามันสามารถเก็บสะสมคิวได้ถึง 4 คิวนะครับ กิจกรรมนี้ อนาคตอะไรไม่รู้จะมา ไม่รู้ว่าเก็บคิวไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้นะทำ3ดาวไว้นะครับ แล้วก็ด่าน SP นะครับ มีทั้งหมด 1 2 3 พี่แนะนำให้ฟาร์มแค่ด่านเดียวนะ ก็คือ SP3 นะครับ เพราะว่าเลเวลไม่ได้มากนะ 70ถึง80 นะครับ พี่เอาเรือไปนิดเดียวเองก็สามารถผ่านได้สบายๆนะครับ ความยากของมันพี่ว่ามันประมาณสัก chapter 6อะแล้วก็ถ้าเราเอาเรือพิเศษไปด้วยนะ จะได้โบนัสเพิ่มมาอีก 50 แต้มนะครับ ก็รวมได้ 200 นะ ก็คือถ้าฟาร์มวันละ 5 รอบก็ได้ละ 1,000 นะ 1,000 10 วันก็ได้ละ 10,000 ได้ริวโจสบายๆนะครับ เรือที่จะไปเอาโบนัสเพิ่มนะครับ ก็มีตามนี้นะ ทั้งหมด 17 ลำนะครับ แต่ในภาพนี้ขาดจุนโยไปลำหนึ่งนะครับ ก็ตามนี้อายานามินะครับซาราโตก้านะครับ จินสึทาคาโอะมายะ โจไคนะครับ โมกามิ ฟุบุกิ มิคุมะนะครับ เซนได โชโฮ อิคาซุจิ อินาซุมะนะครับ เมียวโกะนะครับ แล้วก็นาจิ ฮิโย แล้วก็ที่ขาดไปก็คือจุนโยพี่ยังไม่ได้มานะครับ แล้วก็อีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือเรือพวกนี้ต้องเอาไปปะทะบอสนะครับ ฟาร์มม็อบปกติไม่ได้นะครับ ต้องเอาไปปะทะบอสเท่านั้น และเรือพวกนี้ห้ามจมนะครับ จะได้โบนัสเพิ่มในแต่ละฉากมานะครับ แล้วก็ด่าน SP3 นะครับ ที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่างก็คือตรงนี้มีแปลนเกียร์ทองอยู่นะครับ ก็คือซุยเซหรือโคเมตนั่นเองนะ ปกติต้องไปฟาร์มด่าน 12-3 นะครับ แต่ว่าในนี้มีให้ฟาร์มด้วยนะ ถือว่าเป็นอะไรแถมๆละกันนะ เครื่องนี้นะครับเป็น dive bomber ที่ถือว่าเร็วและแรงนะครับ คือแต่แรงไม่สู้เหมือนพวกที่มันแรงจริงๆ พวกนั้นมันจะอาจจะช้านิดนึง แต่สำหรับโคเมตมันเร็ว และมันยังมีระเบิด 1,000 ปอนด์กับ 100 ปอนด์อีก 2 ลูกนะครับ ถือว่าเร็วและพอมี damage นะครับ เป็นระดับตัวต้นๆสำหรับสายที่เลือกใช้ความเร็วนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมริวโจก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถึงวันที่ 25 นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ มี skin ของน้องริวโจอยู่ใน shop ด้วยนะ ราคา 780 เพชรนะครับ เป็น skin limited นะ ระยะเวลาก็เท่ากิจกรรมอ่ะ 25 นะครับ ใครที่สนใจก็ลองช้อปปิ้งกันแล้วกันนะ skin อะไรนะ skin น้องริวโจใส่เสื้อแบบบูไพซัน <laughs> ของเกม Arknights <laughs> เฮ้ย แต่จริงๆแล้ว skin นี้ออกแบบมานานแล้วนะ พี่ไม่รู้นะว่าบูไพซันกับ skin นี้ของริวโจใครออกแบบก่อนกันแต่พี่ว่ามันไล่เลี่ยกันมาก จริงๆ skin นี้ออกแบบนานแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งขายเมื่อตอนนี้แหละ คือออกแบบมาเป็นปีแล้วมั้ง เท่าที่ได้ยินข่าวมานะ ทีนี้มาดูส่วนของกิจกรรมที่ใหญ่ไม่แพ้กันนะครับ เป็นกิจกรรมที่ co กันระหว่าง AzurLane กับ Sofmap นะครับ มีของรางวัลใหญ่ๆอยู่ 2 อย่าง อย่างแรกก็คือ skin อาคาชิ Sofmap นะครับ แล้วก็มีชุดเฟอร์นิเจอร์แบบ limited นะครับ ของรางวัล limited นะครับเฟอร์นิเจอร์จะอยู่ในส่วน 4,000 แต้ม 8,000 แต้ม แล้วก็อากาชิเนี่ยอยู่ในส่วนของ 10,000 แต้มนะครับ แล้วก็ของรางวัลสามารถเก็บไปได้ถึง 22,000 แต้มนะครับ ตอนนั้นคือสุดแล้วจะมีกล่องแมวทองอยู่ตรงนั้นนะครับ วิธีสะสมแต้มมี 2 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกก็คือตั้งแต่ chapter 3 เป็นต้นไปนะครับ 3 ถึง 13 มีแต้มอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ในด่านพิเศษของริวโจด้วย SP1 ถึง SP3 นะครับ ด่านที่ไม่มีก็คือด่าน Hard กับ chapter 1 กับ 2 ไม่มีนะครับ ระยะเวลากิจกรรมก็เท่ากันหมดวันที่ 25 มีนานะครับ ก็อย่างน้อยเอาอากาชิให้ได้นะ skin นะครับ อยู่ที่ 10,000 แต้มก็สู้ๆนะครับ แต่ว่าแต้มมันจะได้น้อยกว่าของริวโจนะ ดังนั้นถ้าเราฟาร์มริวโจได้ 10,000 แต้มแล้วเนี่ย ตรงนี้จะขาดอีกสักหน่อยต้องไปฟาร์มด่านปกติเพิ่มหรือว่าจะลงด่านริวโจต่อก็ได้นะครับ สู้ๆนะ
絶望がお前たちのゴールだ。
แล้วก็เก็บรายละเอียดกิจกรรมอื่นๆนะครับ มันจะมีมินิเกมอยู่ในเกมด้วยนะครับ <laughs> มินิเกมอยู่ในเกม เป็นเกมแบบเหมือนคล้ายๆพวกเรียงเพชรหรือเปล่า ถ้ามันเรียงตั้งแต่ 3 แถวเป็นต้นไป มันก็จะหายไปแล้วมันจะทำ combo ได้เรื่อยๆนะครับ เล่นกันขำๆ ของรางวัลสามารถเก็บได้ทั้งหมด 7 วันนะครับ ใช่ไหม7 วันใช่ไหมระยะเวลาของกิจกรรมนี้ถึงวันที่ 25 เหมือนกันนะครับ ของรางวัลวันที่ 7 เนี่ยจะมีเฟอร์นิเจอร์ชุดพิเศษอยู่ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเล่นสนุกสนุกแล้วกัน ถือว่าเล่นเพลินอยู่นะ เมื่อกี้พี่ไปลองเล่นอยู่ก็ลืมไปเลยว่าทำอะไรอยู่นะ <laughs> อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตอนนี้ Core Data คูณ 3 ถึงวันที่ 22 นะครับ พิเศษมากเลยนะ เพราะว่าของ Core Data เนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วเนี่ย มันแพงใช่ไหมกว่าจะได้แต่ละชิ้นเนี่ยใช้โอกาสนี้นะครับ ลงด่าน hard เนี่ย ถ้าไป chapter 9 ได้จะดีมากนะ เพราะ chapter 9 ของด่าน hard นี่คือมันได้แต้มเยอะที่สุดนะครับ คูณ 3 ก็ได้เยอะแยะเลยนะ เก็บให้ครบนะครับ ตั้งแต่วันที่ 13 ถึงวันที่ 22 นะครับ แล้วก็มี skin หลงมาอยู่อันหนึ่งก็คือ skin ของน้องยูนิคอร์นตอนนี้ rerun นะครับ หมดเขตถึงวันที่ 25 นะครับ เป็น skin ชุด สวนสนุกอ่ะเป็นอันนี้เป็น skin Light 2D นะ ตอนนั้นจำได้ว่าเคย bug ด้วย ไม่รู้ว่าใครเคยทันเปล่าตอนนั้นประมาณ 700 กว่าเพชรเองใช่ไหม <laughs> มัน bug นะครับ อันนี้คือราคาเต็ม แต่ว่าวนกลับมาขายอีกรอบหนึ่ง skin นี้มาบ่อยมาก วนไปวนมาวนไปวนมานะครับ และตอนนี้นะครับออโรราอยู่ในตู้ Light Build แบบถาวรแล้วนะครับ ใครไม่ทันตอนน้องอยู่ในตู้เรือของโซเวียตเนี่ย สามารถมาหาตรงนี้ได้ต่อนะครับ ถือว่าน่าจะหาง่ายกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าใช้คิวประหยัดกว่านะครับ ดีไม่ดีนะ เปิดใน quest วันอ่ะ วันละลำวันละลำสักวันหนึ่งอาจจะได้ออโรราก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับออโรรามี quest เรือเลขาแล้วนะ น้องสามารถตั้งออโรราเป็นเลขาธิการนะครับ แล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มนะครับ quest ก็จะเริ่มน้องก็สามารถทำ quest ไป 7 quest แล้วก็รับของรางวัลสุดท้ายได้ พี่คิดว่าน่าจะเป็นแปลนของเรือ Light Cruiser แบบทองนะครับ ของรางวัลตอนสุดอะ แต่ยังไม่แน่ใจนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็น quest ใหม่จริง ๆ นะครับ วิธีการดูเรือเลขาลำไหนมี quest นะครับ น้องสามารถเข้าไปดูใน memory ได้นะ มันจะส่วน quest แล้วอยู่ล่างสุดนะครับ มันก็จะมีเรือเลขาที่มีหน้าหน้าหน้าอยู่ตรงนี้ น้องก็สามารถดูได้ว่าลำไหนน้องยังไม่ได้ทำ quest บ้างนะครับ น้องก็สามารถเอาพวกนี้มาตั้งเป็นเรือเลขาแล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มนะครับ quest ก็จะได้มานะครับ แล้วก็มีเรือที่ได้รับเสียงพากย์เพิ่มนะครับ ก็คือเทรนโตนะครับโหนานมากเลยนะ ที่เสียงกว่าจะมานะครับ คือลำนี้นะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งลำนะ เสียงมาแต่ตัวไม่มานะครับ ก็คือ Amazon แบบ Retrofit นะครับ มันเป็นอะไรที่บอกได้ว่าอนาคต Amazon Retrofit จะมานะครับ เพราะว่าเสียงมาแล้ว แต่ว่าตอนนี้ยัง retrofit ไม่ได้นะครับสำหรับน้อง Amazon นะครับ วันนี้เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไร แต่ก็มีนะ มันก็เยอะเหมือนกันนะจุกจิกจุกจิกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เรื่องคิ้วก็ได้พักนะ แต่น้องอย่าไปหาริวโจเลยนะขอนะครับ เพราะว่าโอกาสได้ต่ำมากคือ 1.4% นะครับ แล้วก็เราพักไปกิจกรรมที่จะมาในอนาคตดีกว่านะ ถ้ามีข่าวสักเล็กสักน้อยเดี๋ยวพี่จะมาบอกให้นะครับว่ากิจกรรมหน้าอะไรจะมา แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะ ยังเงียบอยู่นะครับ วันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ขอให้สนุกกับเกม AzurLane นะครับ เจอกับพี่ก๊อฟคลิปหน้านะ วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ